สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเอลี่ตื่นแต่เช้านะคะทุกคน วันนี้เป็นวันอะไรคะ
ไทยค่ะ
ฮะ
วันไทย
วันไหน วันนี้เป็นวันลอยกระทง ตื่นแต่เช้าเพื่อมาแต่งตัวแต่งหน้า
แต่งหน้า
เพราะทางโรงเรียนให้ใส่ชุดไทยไปโรงเรียนไปงานลอยกระทงใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสิบห้าค่ะทุกคน แต่จริงๆน้องเอลี่ตื่นตีห้าเป๊ะเลยวันนี้ วันนี้ปลุกเด้งปั๊บเลย
ปกติหนูยืนยันมาก
วันนี้หนูแต่งอะไร ใส่โจงกระเบนแล้วก็สบาย
สบาย
อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้แม่ แม่จะแต่งหน้าให้น้องเอลี่
อันนี้ของแม่
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยวลองดูนะคะว่าน้องเอลี่ออกมาแล้วจะดูได้ไหม
ดูไม่ได้หนูจะไม่เอาแล้วนะ
ดูไม่ได้ก็ล้างออก นี่เอามาค่ะเดี๋ยว
ดูเวลามาเข้าห้องน้ำ
แม่ทำผมให้ อย่าบ่นนะเวลาทำผมอ่ะชอบบ่นแล้วต้องเจ็บนิดนึงนะไม่เจ็บมันไม่สวยโอเคไหม
เดี๋ยว
ผมลูกผมหนูเยอะมาก ต้องเกล้าผมนะคะ
มันมันอยู่ไหนอะ ที่เขาผม
เดี๋ยวต้องเกล้าผมเสร็จแล้วค่ะ นี่แม่ทำแบบนี้ อ่าแม่เกล้าผมน้องไอรี่เกล้าผมยากมากเลยเพราะผมมันลื่น
ลื่นมากๆไม่อาบน้ำให้หน่อย
ใช่ผมมันลื่น โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะทำเดี๋ยวแม่แต่งหน้าให้ทีนี้
นี่สภาพน้องเอริกจะไม่ตื่น
หลีกไปให้ป๋าอาบน้ำให้ลูกแม่จะแต่งหน้าให้เจ๊ครับโอเคไหมครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวแม่ทาครีมให้เอาครีมครีมตัวนี้มาลูก
ผู้ชายเขาต้องมีความอดทนผู้ชายเขาต้องมีความอดทน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวทาครีมให้แล้วก็ค่อยทาแป้งเนาะ เอา เสร็จแล้วค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วใส่สร้อยค่ะ แล้วตามด้วยอะไรคะ
งบ
จะเอามุกอีกเหรอสร้อยมุกอีกเหรอคะ
ก็ใส่ไม่ออก
เยอะไปไหมลูก
ไม่เยอะหรอก
อ่าใส่ใส่ โอเค หนูก็เฉียงไปทำเออไปตามทางสบายโอเคเสร็จแล้วเหลือ เหลืออะไรคะ
มันจะเยอะปุยมุ้ย
เอาไปนั่นแหละอยากสวยก็ประโคมเข้าไปค่ะลูก
อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง
อันอันนี้แหละต้องใส่มันสวยๆเอออย่างนี้ไม่เป็นไรลูกได้ได้ อืมเสร็จแล้วอะไรคะเข็มขัดค่ะ ใส่เข็มขัด
A few moments later.
เสร็จแล้วค่ะสวยหรือยังคะ
มา
ไหนเอลิกดูสิเอลิกใส่เป็นอะไรครับ ใส่น้องเอลิกลุกขึ้นดิ น้องเอลิกก็ใส่ชุดไทยไปโรงเรียนเหมือนกันกระทงครับเอากระทงเอลิกมาสิ เป็นกระทงจากใบข้าวโพดนะของเอลิกรักโลกนะเราไม่ได้ใช้กระดาษหรือโฟมเลย ใช่ไหมครับ
กระดาษมันไม่ทนทาน
ใช่ เป็นรูปเรือหงส์ไหนดูสิอ่ะถือดีๆลูกถือเออถือฐานมันลูก
ตรงตรงนี้มันต้องจุดไฟหรือเปล่าเนี่ย
จุดครับ จุดเทียน
จุด
อ้าว
แต่มันจะมีลมตรงนี้ด้วย
ไหนดูซิดูซิดูดูดูธงกระทงเอริกสิ โอเค
ตรงนี้ก็เป็นไม้
อ่า ครับครับ
ไม้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมออกลอยกระทงใช่ไหม เอาไม่ใช่ พร้อมไปโรงเรียนค่ะ เด็กๆ พร้อมไปโรงเรียน เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาค่อยมาลอยกระทงกัน
แล้วหนูล่ะ
โอเคไหม น้องเอลิกครับ เลิกเรียนแล้วครับ
บิ
เดี๋ยวต่อไปจะไปรับเจ้ใช่ไหมครับ
ง บิงยิง
เดี๋ยวตอนเย็นเราไปลอยกระทงกันที่บ้านเนาะ
ปัง ปัง
ต้อง
ปัง
มารับเจ้ค่ะอ่ะขึ้นมาค่ะ โอเค
เจ๊ มานั่งข้างหลังกับเอดิ
สวย สวยใช่ไหมคะ <laughs> พร้อมหรือยัง
แม่
นี่เดี๋ยวดูดิดูดิน้องเอลิแต่งหน้าเอง แต่งหน้าเองทำผมเองเปลี่ยนชุดค่ะ
อย่าบอกดิ
พร้อมไปลอยกระทงตอนเย็นนะคะ เอาเอาเอาท่าอะไรอ่ะ
เป็นคนหนึ่งเลย
น้อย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 วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ไปค่ะ
เดินไปหาที่จอดรถ
ตามน้องเอลี่เอลิกไปลอยกระทงหน้าหมู่บ้านกันค่ะ
จอด จอดรถไว้ตรงนี้นะถ้าเอาไป
ไม่ต้องจอดลูกเอาไปออกไปได้เลยค่ะ เอาไปเลย
ไม่อยากออกไปอ่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ไม่ค่ะ
แมตตี้ อยู่ลูก
แม่ แล้วลุงแล้วลุงยามมีไหม
ไปครับไป ลุงยามมีไอเดินครับ ไปลอยกระทงกันครับ
ทำไมแม่ไม่ทำไมแม่ไม่เอาของลุงยาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคุณลุงข้างหลังเขามีอยู่
เขาจะเอามาให้เหรอ
ครับ ไปไปเดินจ้า ถึงแล้วค่ะ เราจะลอยกันที่สระนี้นะวันนี้ เราจะลอยกันที่สระนี้ค่ะถึงแล้วค่ะ โอเค เอลิกระวังตกนะ
แม่ไปเช็คอะ
ครับครับครับ มาลอยกันตรงนี้เลยจ้า เรามาเปิดงานกันดีกว่าไม่มีใครลอย โอเคไหมคะ
ไฟเช็คอะไฟเช็ค
โอเค โอเคไหมครับครับครับ
ไฟเช็ค
เดี๋ยวหาให้ครับ เดี๋ยวหาให้ โอเค เอลี่ถือกระทงสวยๆอ่ะถือไว้ก่อน สวยๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะ สวยค่ะ โอ้โห โอ้โห
แต่ตุ้ยตุ้ย
เออเออเออ อืม
ฮะจดให้หนูด้วย
อ่ะจุดจุดจุด
เด็ก เด็ก
อ่ะจุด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  ไงไพ่หลับอ่ะ
เอาเอามือบังไว้หน่อยลูก
มันไม่มีไพ่
อ่ามันมีลมไงลูกมันมีลมอ่ะบังนิดนึง
มือบังไว้หน่อยมือบังไว้หน่อย
อ่าโอเค
อะไรของไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ติด
ดับแล้ว
ดับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอลอยมันก็ดับอยู่แล้ว อ่ะหนูไปลอย
อยู่ด้วยกัน
เอาเลยค่อยอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เอาป๊าป๊าถ่ายอ่ะแม่ดี้มาตรงนี้ลูกแม่ดี้มาตรงนี้อ่ะจับจับช่วยกันจับ
จับคนละครึ่ง
จับจับแล้ว
อ้าวไหนไหน
เอลิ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 ขันหน้ามาก่อนเอลิขันหน้ามาดิ
เรื่องหา
อ่ะอธิษฐานลูกอธิษฐาน อธิษฐานก่อนลูก อ่ะขอให้มีแต่ความสุขสิ่งไม่ดีให้ลอยไปกับน้ำอ่ะวางลงไปค่ะเอลิกหัวทิ่มนะ
เจ๊ไม่ทำเองไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเหล็กไม่ต้องเหล็กไม่ต้องตัวเองน่ะตัวเล็ก
เอลิกเอลิกระวัง โอ้ยระวังระวังเอลิกเดี๋ยวตกน้ำลูก
ตกน้ำไป
ไปแล้วกระทงไปแล้ว
ท้องกระจายกินตายแน่ นี่ถ้าปากจริงน่ะมีท้องกระจายแน่ถ้าของจริง
ไปแล้วกระทงเราไปนู่นแล้ว เออ
นั่นของเรา
เก้าไหนอ่ะ
อ่ะเอลิกอ้าว ระวังนะลูกนะ
ของหนูนี่มันเป็น นะหนูติดกับดัก
อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสุขสันต์มาลอยกระทงค่ะ
สวัสดี
บายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดี
สวยงามมากค่ะ เอลิกพอแล้วลูกเอลิกพอแล้ว